โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะมิเทลแลนด์ใน Minecraft นะครับวันนี้กับผมไม่เช่นเคยนะครับผมกับ Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างอะไรให้ทายดูนะฮะในโลกใบนี้นะครับผม โลกที่ มีแต่อาวุธสงครามนะฮะ แน่นอนครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องบินโดยสารขนาดกลางนะครับผม ซึ่งไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ ไอ้นี่ขนาดใหญ่แล้วล่ะถ้าเทียบกันนะ อันนี้เครื่องบิน C-130 นะฮะ ซึ่งรู้สึกมันจะสร้างไว้นานมากแล้วรู้สึก ดูสภาพแล้วนะดูท่าจะเหลี่ยมมากแสดงว่าสร้างไว้นานมากๆจริงๆมาเราจะมาสร้างในงานนี้กันเลยดีกว่านะฮะก็เริ่มจากล้อนะเหมือนเดิม เครื่องบินโดยสารขนาดกลางนี่นะครับจะเทียบเท่ากับเครื่องบินประมาณ Boeing 707 นะฮะ ซึ่งผมเคยสร้างไปแล้วนะแต่สร้างไว้นานมากๆแล้วล่ะในคอมแล้วก็ผมไม่เคยสอนสร้าง ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะก็นี่ครับผมใต้เครื่องบินก็ต้องประมาณ2บล็อกนะสูงประมาณ2บล็อกให้คนลงไปได้นะเพราะว่า ข้างล่างจริงๆต้องมีเครื่องยนต์ด้วย มาเราสร้างล้อนะครับแล้วก็สร้างขึ้นไปแบบนี้2อันแล้วก็นั่นแหละต่อจากล้อมาก็สร้าง1 2 3 4 5 6สัก6บล็อกก็น่าจะพอมั้ง แล้วก็สร้างไว้ข้างล่างคล้ายๆเรือนะจริงๆมันเป็นอะไรที่สร้างค่อนข้างยากแหละเพราะว่า มันไม่เหมือนเรือมันเรือง่ายกว่าเยอะเลย แบบนี้ครับ มาในเครื่องบินก็จะมีความกว้างประมาณสัก3บล็อกนะถ้าเกิดว่า หรือไม่เอาเลยเราจะสร้าง จะไม่ได้ลำนั้น4บล็อกเลยแหละ แสดงว่าเราจะสร้างประมาณ4บล็อกก็ได้ขยายเพิ่ม แบบทุบตรงนี้ออกครับผมคิดผิด ถ้าจะทำ4บล็อกก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าออกมาจากอันแรกครับ1บล็อกนะ ติดให้มันด้วย คืออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตรงนี้ครับทำเป็นพื้นไปเลยนะ จะเว้นไว้สักบล็อกเอาไว้ติดไฟด้วยก็ได้นะเพื่อความสวยงาม มา ความสูงของเครื่องบินนะก็ไม่น่าจะเกินสัก <coughs> 2บล็อกหมายถึงความสูงภายในไม่น่าจะเกิน3นะ <coughs> โอ้ย แอมแอม อย่าลืมเว้นที่ให้ประตูหน้าครับตรงนี้ ต่อไปข้างหลังก็ยาวๆเลยครับ20บล็อกฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะทำทุกอันให้20บล็อกนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะได้มาบอก โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำยาวมา20บล็อกแล้วนะก็จะบอกว่าถ้าเกิดอยากจะเว้นช่องไว้อย่างนี้ก็ได้ฮะ3บล็อก3บล็อกใส่ไฟนะไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะหรือถ้าเป็นแถบยาวใส่ไฟไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องนั่งติดทอร์ชบนเครื่องบินนะซึ่งมันดูน่าเกลียดผิดปกติไปหน่อย มาเราจะมาส่วนของ ข้างๆนี่กันบ้างนะจะขยายออกนะ1บล็อก เฉพาะตรงนี้ที่เราต้องทำพื้นข้างล่างด้วยนะที่เหลือ ไม่ต้องทำมัน แล้วก็ทำยืดมาอย่างนี้นะ แล้วก็บรรเลงครับ20บล็อก โอเคครับนี่คือโดยรวมนะหลังจากที่เสร็จขั้นตอนที่2แล้วเสร็จแล้วมันจะดูเหมือนเรือไปไหนตอนนี้ฉะนั้นตรงนี้ครับเรามาติดจากบล็อกที่20นะฮะติดไป5บล็อกถอยหลังกลับมาครับ แล้วทำล้อส่วนลำตรงกลางเครื่องบินกันดีกว่า ฝั่งอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะฮะ5บล็อก แล้วก็ทำล้อแบบนี้นะเด้อ ตรงนี้นะครับก็ทำไอ้นี่มาด้วยทำยืดออกมาอีก1บล็อกนะ ตรงข้างล่างเป็น6ข้างบนเป็น7แทนนะ มา แล้วก็มาสร้างตอนข้างหลังนี้ สร้างแบบเดิมมาอีกประมาณสัก5บล็อกดีไหม1 2 3 4 5ลองดูกัน ข้างหลังนี้ก็เหมือนกันครับข้างล่างยืดมาข้าง1ข้างบนยืดมา2นะ แบบนี้ฮะ1กับ2เดี๋ยว กลายเป็นเรือไททานิกไปแล้วมั้งเนี่ย เสร็จแล้วนะในส่วนของหางเครื่องบินก็จะต้อง ทำการหดมันลงมานะ สร้างจากตรงนี้นะครับ มาประมาณสัก5บล็อกน่าจะพอมั้ง เอ๊ะเดี๋ยวคิดว่าไม่น่าพอประมาณสัก7บล็อกก็เลยนะฮะข้างๆนี่เว้นมา3บล็อกก็เลยกันเอ้ย2บล็อกดีกว่า2บล็อกฮะตรงนี้2เหมือนกัน ข้างบนก็หดตามครับเรื่อยๆ เดี๋ยวหดตามเสร็จข้างบนก็ต้องยืดขึ้นนะฮะ แบบนี้ครับ2บล็อก ตรงนี้ทำเหมือนฝั่งนู้นเลยมันเหมือนสร้างเรือฮะคล้ายๆกัน แต่ยากกว่าเยอะฮะ มาตรงนี้เรามาเข้าในส่วนของกระจกกันก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าสร้างไม่สร้างกระจกต่อสร้างหลังคาเครื่องบินไม่ได้นะฮะ เราเลือกก่อนว่าเราจะเอาอะไรนะแน่นอนบล็อกกระจกแน่นอนครับ แล้วก็ สีอะไรดีหน้าต่าง น้ำเงินนี่กันเบสิกดี ต้นไม้ออกไปด้วยผมเบื่อต้นไม้ตรงนี้เลยกัน ควักที่นั่งมาเลยนะฮะ ที่นั่ง jungle เหมือนกัน นะฮะแล้วก็3บล็อกก็ได้ตรงนี้ ตรงกลางนี้ทำเหมือนกัน ตรงนี้ทุบไปก่อนได้ไหมเอ๊ะ ประตูขึ้นตรงนี้มันเป็นห้องคนขับนี่หว่าตรงนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาประตูขึ้นตรงนี้ เปลี่ยนนะเปลี่ยนย้ายประตูนิดนึง ประตูอยู่ตรงนี้แทนดีกว่า ไม่งั้นไม่ make sense นะประตูตรงห้องคนขับเลยผมว่าไม่น่าจะมี ตรงนี้3บล็อก เว้นไว้ให้1 1 1ไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ พอจบถึงตรง ก่อนที่จะหายไปฮะก่อนที่จะยุบลงไปฮะ4บล็อกนะฮะตรงนี้ทึบให้หมดเลย ฝั่งนี้ทำเหมือนกันครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะฮะก็ติดกระจกเข้าไปในช่องว่างทั้งหมดเลยนะมาเข้าสู่ห้องขับด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้านี่กระจกจะอยู่แบบนี้นะฮะ ทำไมเครื่องบินมันจะดูแคบๆคิดก่อน ทุบตรงนี้ออกนะตรงนี้ ดีขึ้นไหมโอเคดีขึ้น เอาสแลบนี้ออกครับเปลี่ยนเป็นควาสแลบนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่มีแต่เดี๋ยวผมบอกให้ว่า ต้องใช้ควาสแลบนะ ทำตามนะวันนี้ผมค่อนข้างจะอธิบายลำบากหน่อย ให้ทำตามง่ายกว่า เฮ้ยไม่เกี่ยวกระจกไม่เกี่ยว เรียบร้อย ตรงนี้ครับทำเป็นบล็อกควาสยาวๆนะฮะให้มันทับกับไอ้สีฟ้านี่ให้หมดนะ ทำยืดออกมาด้วยก็ดีแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องทุบบล็อกที่มันเกินอยู่ข้างในนะครับให้ใช้บล็อกนั้นไปเลยนะเพราะเดี๋ยวชั้นต่อไปก็ต้องใช้ ตรงไปอย่างนี้นะ ไอ้ส่วนที่ยากของเครื่องบินนะผมว่าน่าจะเป็นปีกนะเพราะว่าปีกมันต้องทำโค้งขึ้นข้างบนด้วยซึ่ง อธิบายลำบากมากนะผม แต่ผมก็ต้องอธิบายครับเพราะเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้ว ตรงนี้ติดบล็อกควาสเพิ่มนะ ตรงนี้ก็ติดบล็อกควาสไป ติดมาถึงตรงนี้นะอย่างที่บอกนะที่ผมบอกไม่ให้เอาออกไปเพราะว่าจะได้ตรงนี้ที่มันเป็นบล็อกส่วนเกิน ติดควาสให้มันยกเว้นตรงกลางนะตรงกลางไม่ต้องติดนะครับเพราะว่าตรงกลางนั้นเป็นสิทธิพิเศษนะ ไม่เกี่ยวกันตรงกลางจะเป็นหาง ตอนนี้ทำส่วนของไอ้ที่นั่งดีกว่า ที่นั่งนะครับผมตรงข้างหน้านี่ ไม่ต้องทำตรงข้างหน้านี่เราปิดเป็นไอ้นี่ไป เป็นทางเข้าฮะของ ไอ้ตัวเครื่องบินเนี่ย เสร็จแล้วนะครับอันแรกเลยก็คืออยู่ตรงนี้ 2ที่เหลือจะอยู่ตรงบล็อกที่ไม่ใช่หน้าต่างนะไปเรื่อยๆ จนถึงสุดนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายให้ดู จนถึงหน้าต่างบานสุดท้ายนะครับผมไม่ต้องทำแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทุบมันออกนะ ทุบออกเพราะว่าเราจะสร้างเป็นประตูอันสุดท้ายในประตูหลัง อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> ติดไปทำไมไม่รู้นั่นแหละ อุดไว้ก่อน ไม่เกี่ยวกันนะ <coughs> เอางี้ดีกว่าเพราะมันไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วครับเชื่อมกับอันที่มันเป็นส่วนของล้อเลยฮะ2บล็อกสร้างเพิ่มออกมา นี่ฮะสร้างเพิ่มมาอีก2บล็อกอย่างนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ เครื่องบินของเราก็จะสภาพเป็นแบบนี้นะฮะ นะเสร็จแล้วก็เหลือแต่ข้างบนนี้แล้ว ข้างหลังนี้ลืมบอกไปครับต้องสร้างกำแพงไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีอะไร ห้องน้ำ ส่วนนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังสุดอาจจะเป็นห้องเก็บของของพวก สัมภาระเหรออาจจะประมาณนั้นผมไม่แน่ใจแต่ว่าจริงๆแล้วสัมภาระเก็บไว้ใต้ท้องเครื่องนะฮะ ซึ่ง ในนี้ในเครื่องบินลำนี้เราไม่มีใต้ท้องเครื่องเหลือไว้แล้วนะเนื่องจากว่า Minecraft นะบล็อกหนึ่งหนามากนะฮะ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำใต้ท้องเครื่องหรือว่าทำไอ้ที่เก็บของข้างบนได้นะ นั่นแหละก็เลยเอาว่าตรงนั้นเป็นที่เก็บของไม่ก็ที่สต็อกอาหารของ ตอนที่จะเสิร์ฟให้บนเครื่องบินด้วยกัน ก็จะบอกไปก่อนนะเครื่องบินมันบินไม่ได้นะครับผม อยากรู้จริงๆว่าจะมีใครมาถามอีกไหมในเครื่องบินบินได้ไหมครับเนี่ยเหมือนรถไฟอ่ะ ไม่ต่างกันฮะ มา ต่อเลยดีกว่า หางที่เห็นตรงๆอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะสร้างให้มันดีกว่าเดิม เริ่มจากตรงบล็อกนี้นะฮะบล็อกส่วนที่ยุบออกมาบล็อกแรกฮะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงบล็อกเกือบสุดท้ายนะครับ เว้นไว้อันหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สร้างขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ เว้นไว้เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็ไม่ต้องเว้นฮะเพราะสร้างชั้นที่3ไม่ต้องเว้นแล้ว หางก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว ตรงปลายหางทุบออกครับ แมวหวัดดี แมวหวัดดี แมวมา รูปแมวแป๊บ ช่วยด้วยครับแมวบุกช่างมันไม่เป็นไรมา อย่าข่วนเบาะนี่โอ้ไม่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  ไม่เป็นไร โอ้ยเฮ้ยโดนมาอย่างนี้ได้ไงเอา เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเคลียร์ปัญหาเรื่องแมวแป๊บนึง โอ้ยมาต่อกันนะฮะแมวโหลดมาขึ้นโต๊ะทำงานผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งบล็อกนะฮะเสร็จแล้วก็สร้างเป็นบันไดขึ้นไปนะครับผม สร้างให้หมดบันไดบันไดบันได แล้วก็ต้องสร้างเพิ่มขึ้นไปอีกนะข้างหลังนี้ก็ทุบอีกแล้วก็สร้างตรงนี้ เพิ่มขึ้นมานะแบบนี้แบบสร้างขึ้นมาแบบตรงบันไดเลยนะแล้วก็เพิ่มเป็นบล็อก slab แทนนะฮะเสร็จแล้วหางเครื่องบิน ทำอะไรแล้วเนี่ยแมว แมวได้ทำการบุกยึดครองโลกแล้วตอนนี้ ก็ไม่อย่ายุ่งกับตรงนั้นเลยแมว มาครับส่วนของปีกแล้วก็ได้ควักเจ้าสลับนี่ออกมาใช้สักที ส่วนของปีกนะปีกลำนี้เหมือนจะไว้ท้ายเครื่องเยอะเลยอ่ะ แมวอีกแล้ว โอ้ย มา ปีกครับสร้างไว้ตรงบล็อกนี้นะฮะ ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เลย ไม่ควรบอกลูก ไม่ควรบอก ไม่เกี่ยว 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 มา เราจะสร้างไว้แค่ด้านเดียวนะ อีกด้านนึงท่านผู้ชมไปสร้างเองนะครับผม ตรงนี้ครับ 2 บล็อกไปนะครับ อธิบายยากเหลือเกิน ข้างหลังไม่ต้องขยายเพิ่มครับ อยู่แค่ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วครับ ชั้นนี้ก็สร้างให้มันสูงขึ้นนะฮะ2 บล็อกนะครับตรงนี้ ก็สูงขึ้นมาอีกนะ ตรงนี้3บล็อกนะฮะ สร้างมาข้างหลังด้วยนะครับตรงนี้ ตรงนี้สร้างตรงไปอีกนะครับ 2 บล็อก แล้วก็สร้างขึ้นมาอีก1บล็อกนะฮะ ตรงนี้ก็สร้างยาวไปอีกเรื่อยๆเลย 2 บล็อกนะฮะ เหมือนกันแล้วก็1บล็อกก็จบนะฮะ เรียบร้อย ได้ปีกข้างหนึ่งแล้ว มีความสุข โอ้ยอย่าร้องที่แมว ปีกยังดูสั้นไปนะฮะ เราก็เพิ่มได้อีกนะ ข้างหลังเพิ่มมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้สร้างสูงอีก ไม่เอ้ย เล่นอะไรเนี่ย โอ้โห แมว รู้สึกเหมือนแมวจะรบกวนการถ่ายทำผมมากเลย ไม่เข้าใจทำไมเป็นแบบนี้ มันต้องการยึดครองโลกครับ โอเค ขอบคุณ ปีกนะก็ทำยาวประมาณนี้ครับ รู้สึกเหมือนปีกจะอยู่ห่างเครื่องมากเลยเนี่ย คงต้องวางเครื่องยนต์ไว้ข้างหลังแล้วแหละ ตรงนี้มาครับ สร้างหาง เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งสร้างเองนะ เดี๋ยวผมจะพอต ไม่ใช่ให้พอต ผมให้ท่านผู้ชมพอตนะฮะ ตรงนี้3บล็อกนะครับผม ข้างหลังนี้สร้างยืดออกมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวทำนี้ทำไมเนี่ย สร้างสูงมาอีก1บล็อกนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ยืดออกไป แล้วก็สร้างยืดออกมานะฮะ 2รู้สึกมันหายต้องไม่ต้องสร้างเยอะอย่างนี้นะ เหมือนว่าหางมันจะดีอยู่แล้ว ผมว่าไม่ต้องสร้างให้มันสูงก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมคิดว่าน่าวางเครื่องยนต์หลังแล้ว ดูก่อนว่ามันจะเข้าหรือเปล่า โอเคนะ ผมว่าใช้ได้เลยล่ะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ข้างล่างล่ะ เรามาลองหลายๆแบบกันดีกว่า ก็ได้นี่นะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทำเครื่องยนต์ตรงไหนนะที่ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะดีฮะก็ทำตรงนั้นแหละ แต่ผมคิดว่าทำตรงปีกนะดีแล้วตรงข้างหลังนี่จะทำก็ได้นะไม่ทำก็ได้คงไม่มีเครื่องบินลำไหนเอาเครื่องยนต์ทั้งสองอย่าง มันมีรุ่นหนึ่งน่าจะของอะไรนะจำไม่ได้แล้วมันชื่อ ดองกลาสเหรอ DC อะเครื่องบินตระกูล DC ฮะที่มันมีเครื่องยนต์อยู่ด้านหลังด้วยเครื่องยนต์หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงหาง เนี่ยอยู่ตรงกลางหางเลย แค่เป็นเครื่องบิน3เครื่องยนต์นะฮะซึ่งไม่ค่อยจะมีใช้เท่าไหร่ มาอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะพอด ตรงนี้เลยฮะพอดตรงนี้เลยเพื่อจะดูได้ว่าปีกสร้างยังไงนะครับพอดนะฮะพอดนะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพอดดูนะฮะได้ว่าหางข้างหลังเนี่ยเป็นยังไง ให้ดูระดับเลยระดับประมาณนี้ฮะ ระดับของปีกก็ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์นะฮะวางไว้อยู่ที่บล็อกที่7นะฮะนับจากต้นปีกถึงฝั่งนี้มานะถึงฝั่งนี้ มาโอเค เราก็ พอดก่อน เสร็จสมบูรณ์แล้วนะเครื่องบินของเรานะครับผมจริงๆแล้วยังไม่นะ เพราะว่าเรายังเหลือลืมติดประตูนะฮะ กับของตกแต่งนิดหน่อย ข้างล่างนี่ติดบันไดไว้นะครับผม แบบนี้ฮะติดไว้ ส่วนของข้างล่างฝั่งนี้เหมือนกันนะ ติดบันไดไว้นะครับเพื่ออะไรนะเพื่อความสวยงามนะครับผม เหลือประตูกับเหลืออะไรข้างในอีกนิดหน่อยซึ่ง ใช้เวลาทำไม่ถึง5นาทีนะที่เหลือนี่มันถือว่าเป็นวิจารณญาณของท่านผู้ชมแล้วนะว่าจะตัดสินใจที่จะเลือกอะไรใส่เข้าไปนะเหมือนประตูนะประตูก็ใช้ประตูเหล็กก็ได้นะซึ่ง ของจริงแล้วเปิดปิดจากข้างนอกได้นะแต่เราจะให้เปิดปิดจากข้างในได้อย่างเดียวนะก็ใช้เจ้าคันโยกนะอยู่ไหนวะคันโยกเลเวอร์อยู่นี่ เอ้ากำลืมเปลี่ยนช่องช่างมันไม่เป็นไร ติดไว้นะฮะแล้วก็ เอาประตูมา ประตูก็ติดไว้ ทั่วทิศนะฮะ ข้างหลังนี่จะทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะครับห้อง นอนแอร์โฮสเตสก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้มีเปล่าแต่เครื่องบินเล็กไม่น่ามีนะเครื่องบินแบบนี้ บินเฉพาะแบบระดับแบบจังหวัดจังหวัดนะไม่น่าจะมีห้องนอนด้วยไม่เหมือน Boeing 747หรือว่าพวกเครื่องบิน Airbus ลำเบอร์เริ่มเทิมนะ A380 มั้งถ้าจำไม่ผิดผมเคยนั่งไปฮ่องกงรอบหนึ่งแล้วนะฮะเจ้า A380 เนี่ย นั่งของ สายการบิน เอมิเรตส์มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่แหละผมนั่ง ไปฮ่องกงรอบหนึ่ง ส่วนขากลับครับนั่ง747มั้งถ้าจำไม่ผิด เอ้ยไม่ใช่ดิ ขาไปกับขากลับเลยผมนั่งลำนั้นแหละ ลำเดียวกันด้วย ชอบมากเลยลำเบอเริ่มเทิมเลย2ชั้น มันคือเรือบินได้แหละครับผม มีขนาดที่ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่มากนะฮะ ตามที่เขาเรียกกันว่าเรือบินได้นะฮะ มีถึง2ชั้นเชียว เพราะว่าตอนที่ขึ้นไปนะวุ่นวายจนหาที่นั่งตัวเองแทบไม่ได้เราต้องมานั่งบอกให้ เพราะว่าขนาดของมันใหญ่เกินไปนะ ถ้ามีรอบอีกรอบหนึ่งก็ผมก็นั่งเครื่องบินไปBoeing 747ก็นั่งไปฮ่องกง มาดูกันดีกว่านะว่าตรงนี้เราจะมีอะไรบ้างเรามี ใช่ต้องใช้นี่ ห้องขับ แล้ว เครื่องบินนะมีคันโยกนี่ด้วย ถ้าเป็นในคอมผมสามารถที่จะปรับไอ้เนี่ยติดไอ้นี่ไว้อะลืม ติดพวก ไหนนะ แอบอยู่ดีลืมชื่อไปเลยติดแผนที่ใช่ใส่ในกรอบรูปไว้ ได้นะซึ่งในนี้ไม่มี เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมกดอะไรไม่ได้เลย แปลกดี กดไม่ได้เลยประหลาดดีเหมือนกัน ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกอ๋อใช่ผมกดชิปอยู่นี่หว่าลืม ไม่น่าเลย25 นาทีแล้วเดี๋ยววิดีโอนี้จะเล่นไม่ได้นะถ้าเกิดว่าผมถ่ายนานกว่านี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ผมจะติดประตูเหล็กไว้ตรงนี้ก็พอแล้วเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วจบสิ้นแล้ว เสร็จแล้วโว้ยเรียบร้อยเครื่องบินของเรานะสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ